วันก่อนนะฮะผมเอามาให้ดูแล้วนะครับ ผลการทดสอบของ Core ไอ เก้า หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เค นะครับ ตัวท็อปตัวใหม่ของทาง Intel เขานะครับ โดยที่ ซี พี ยู ภายในเนี่ย codename เป็น Rocket Lake นะครับ และเป็น Generation ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ เขาบอกว่าค่า ไอ พี ซี แต่ละ core เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ แต่จะมีประเด็นอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไอตัว หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ เค มันมีอยู่แค่ แปด core สิบหก thread นะครับ นี่มันพอๆกับโน้ตบุ๊กเลยนะ แปด core สิบหก thread เนี่ย ในขณะที่ไอ ไอ เก้า Gen สิบ เนี่ย มันมี สิบ core ยี่สิบ thread นะครับ แต่การวาง segment มันดันเป็น ไอ เก้า เหมือนกันนะครับ แต่หลายคนเลยอาจจะมีคำถามว่า อ้าว แล้วไอตัวท็อปของ Gen สิบ มันจะแรงกว่าตัวท็อปของ Gen สิบเอ็ด หรือเปล่า วันนี้มีคำตอบครับ หลักๆแล้วเนี่ยการทดสอบของผมนะครับก็น่าจะค่อนข้างเชื่อถือได้ระดับหนึ่งเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับ Windows Update ไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าผม test ไอ้สองตัวนี้ไล่เลี่ยกันเลยนะครับ test Gen สิบเอ็ด เสร็จก็มาต่อที่ Gen สิบ ต่อกันเลยนะครับ Windows Update เป็นเวอร์ชั่นเดียวกันเป๊ะๆนะครับรายละเอียดต่างๆก็พยายามให้มันอยู่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับโดยรวมแล้วนะครับ ซี พี ยู Z ก็อย่างที่เห็นตามนี้เลยนะครับรายละเอียดต่างๆไอตัว Gen สิบ เนี่ยเป็น codename ว่า Comet Lake นะครับส่วนตัว Gen สิบเอ็ด เนี่ยมันใช้ชื่อ codename ว่า Rocket Lake เมนบอร์ดทั้งคู่เป็น แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับแต่ว่าผมจะใช้ในส่วนของ Gen สิบ ตรงรุ่นมันเป็น แซด สี่เก้าศูนย์ แต่ว่า Gen สิบเอ็ด ก็ตรงรุ่นมันเป็น แซด ห้าเก้าศูนย์ นะครับก็จะเป็นเมนบอร์ดทาง อาร์ โอ จี ทั้งคู่นะครับ Maximus ทั้งคู่แต่ว่ารุ่นอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงกันมากมาย โดยรวมแล้วก็ให้เน้นผลทดสอบของ ซี พี ยู เป็นหลักนะครับ ส่วน Memory นี้ก็ตัว default ที่ผมใช้ของทาง G-Skill Trident Z อาร์ จี บี ของ Gen สิบ มันจะเป็น bus สามพันหกร้อย ส่วนของไอตัว Gen สิบเอ็ด มันจะเป็น Trident Z Royal นะครับ bus สี่พัน เป็นคนละสเปคกัน แต่ว่าผลการทดสอบก็อาจจะไม่แตกต่างกันมาก เพราะว่าวันนี้เรามาเน้นกันในส่วนของ ซี พี ยู เป็นหลักนะครับ Power Supply ต่างๆ เหลือเฟือนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เอส เอส ดี ก็เป็น เอส เอส ดี SATA ปกติเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราไม่อยากไปยุ่งกับ เอ็ม ดอท ทู Controller อะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ มาเริ่มกันที่ ซี พี ยู Z เลยนะครับ อย่างที่เห็นว่าไอตัว Gen สิบ เนี่ย ค่า boost ของแต่ละ core ไปที่ ห้าพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ได้ ส่วน Gen สิบเอ็ด เนี่ย อยู่ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ แต่พอมี Turbo Boost Max Frequency ของเขาก็อาจจะวิ่งได้ใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและชุด Heat Sink ที่ใช้ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะว่ากันเรื่อง Heat Sink เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เพราะว่าตัวหนึ่งที่ผมใช้ไอตัว Gen สิบเอ็ด เนี่ยมันจะเป็นหม้อน้ำปิด สาม ตอนนะครับ ส่วนตัว Gen สิบ จะเป็นหม้อน้ำปิด สอง ตอน แต่ว่าไอตัวของ Gen สิบ สอง ตอนนี้มันหนากว่า ซึ่งโดยรวมแล้วก็น่าจะใกล้เคียงกัน เพราะว่าคน test เป็นคนละคนไง ผม test ตัวหนึ่ง bed หนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งก็วางอยู่ bed ข้างๆกันนะครับ จุดที่น่าสนใจเลยก็คือ แปด core สิบหก thread กับ สิบ core ยี่สิบ thread เนี่ยไอตัว Gen เก่ามันมี core มากกว่า ถ้าถามผมตรงๆนะ หลับตาเลยเนี่ย ไม่มองว่า ซี พี ยู ตัวไหนควรจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่เนี่ย ผมกลับมองว่าสเปคของไอตัว หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ เค หรือว่า Gen สิบ เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวใหม่มากกว่า Gen สิบเอ็ด นะ มีรุ่นที่ใหม่กว่าทำไมจำนวน core มันลดลงซะอย่างนั้นน่ะ แล้วก็แถมค่า ที ที พี ทั้งสองตัวเนี่ยมัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์เท่ากันด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัวเลขที่ไม่สวยเลยนะครับ ค่า ที ที พี ระดับนี้การันตีได้ว่าร้อนแน่นอน ส่วนการเทียบผลทดสอบง่ายๆเนี่ยโปรแกรมเดียวกันทั้งหมด ทดสอบวาง test bed กันอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ อันแรกเลยนะครับ ซี พี ยู Z Benchmark นะครับ ในแบบ Single Core หกร้อยแปดสิบสี่ กับ หกร้อยแปด นะครับ อย่างที่ Intel เขาเคลมมาทำได้จริงนะครับ ค่า ไอ พี ซี ต่อ core ค่าสัญญาการต่อ core เนี่ย จะเห็นว่าประสิทธิภาพในแบบ Single Core ทำได้ดีกว่ากันอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า หกร้อยแปดสิบสี่ กับ หกร้อยแปด เนี่ย มันก็ชัดเจนอยู่ถูกไหม Multi Core บ้างนะครับ กลับเลยทีนี้นะครับ ฝั่ง Gen สิบเอ็ด เนี่ยทำได้ หกพันหกร้อย กว่า ส่วนฝั่ง Gen สิบ ทำได้ที่ เจ็ดพันสองร้อย กว่าๆนะครับ ตอนนี้แหละฮะ เริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมว่า แปด core สิบหก thread เนี่ย มันตามตูด สิบ core ยี่สิบ thread อยู่พอสมควรนะครับ มาลอง สาม ดี Mark กันบ้างนะครับ อันนี้ Fire Strike เราทดสอบแค่ Physics Score นะ เพราะว่าเราไม่เน้นในส่วนของการ์ดจอนะครับ เน้นแค่ ซี พี ยู เพียวๆ เนาะ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆกับ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะครับ ไม่แตกต่างกัน แต่จะเห็นว่าในส่วนของ Gen สิบ นั้นแรงกว่ากันอยู่เล็กน้อย เอาไปใช้งานจริงไม่ได้รู้สึกนะครับ แต่คะแนนมันบ่งบอกได้นะครับ Time Spy ซี พี ยู Score บ้างนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ หมื่นสองพัน ทั้งคู่ แต่ว่า Gen สิบ ก็แรงกว่ากันอยู่เล็กน้อยเช่นเดียวกัน ตระกูล Cinebench ทั้งหลายบ้างนะครับ ไอ้พวก Cinebench เนี่ยก็คือการทดสอบของ Cinema โฟร์ ดี หรือพูดง่ายๆเป็นการทำ Modeling นั่นเอง โดยจะมี อาร์ สิบห้า อาร์ ยี่สิบ และ อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ แต่ละตัวนี้ก็จะเป็น Engine ที่เก่าเรียงไปใหม่นะครับสำหรับ อาร์ สิบห้า นี้คะแนนแบบ multi นะครับ สองสี่สามสอง และก็ สองห้าสองหนึ่ง นะครับ Gen สิบ ชนะแต่ว่าชนะไม่ขาดนะครับ และซิงเกิลเนี่ย สองหกหนึ่ง กับ สองสองสาม จะเห็นว่าซิงเกิลนี้ สิบเอ็ด ชนะขาดนะครับ อาร์ ยี่สิบ กันบ้างนะครับ multi ห้าเก้าหนึ่งหก กับ หกศูนย์สามสอง นะครับ สิบ ชนะชนะไม่ขาดนะครับ แต่ซิงเกิลนะครับ หกสามเก้า กับ ห้าหนึ่งแปด สิบเอ็ด ชนะขาดนะครับ อาร์ ยี่สิบสาม บ้างนะครับ multi หนึ่งห้าสามเก้าแปด กับ หนึ่งห้าหกสองหก นะครับ สิบ ชนะชนะไม่ขาด แต่ว่าซิงเกิล หนึ่งหกห้าสี่ กับ หนึ่งสามสามหก สิบเอ็ด ชนะขาด ผลการทดสอบของ Cinebench จะเป็นไปในทางเดียวกันทั้งหมด Geekbench บ้างนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบแบบ Multi Platform Cross Platform ก็ว่ากันไปนะครับ คุณสามารถเอาผลทดสอบพวกนี้ไปเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู เอ็กซ์ แปดสิบหก เอ็กซ์ หกสิบสี่ ARM หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณจะไปเทียบกับ Mac เอ็ม วัน ก็ได้เหมือนกันนะตรงนี้นะครับ เทียบกับ iPad ก็ได้ เทียบกับ Android ก็ได้ เทียบกับ iPhone ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าผลออกมาเป็นคะแนนนะครับ Geekbench สี่ นี่เป็น workload ที่เก่าหน่อย แต่ว่ายังคงใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่ ส่วน Geekbench ห้า จะเป็นพวก workload ใหม่ๆสำหรับปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อะไรแบบนี้นะครับ เริ่มที่ Geekbench สี่ กันก่อนนะครับ Single เนี่ยทำให้ที่ แปดพันกับแปด กับ หกพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สิบเอ็ด ชนะขาดนะครับ แล้วก็ multi ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยสี่สิบสาม และ สามหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิบเอ็ด ชนะนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ Geekbench ห้า นะครับ Single ทำได้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า กับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ Gen สิบเอ็ด ชนะขาดเหมือนกันนะครับ ส่วน Multi นะครับ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบเก้า กับ หนึ่งหมื่นแปดสิบสี่ นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเห็นว่า Geekbench ทั้งคู่เนี่ยมันเป็นไปในทางเดียวกันก็คือ สิบเอ็ด ชนะแต่ว่าชนะขาดเฉพาะในส่วนของ Single Core ต่อมาเป็น Super Pi นะครับ อันนี้คือ Benchmark อะไรนะครับ เป็น Benchmark ที่ไร้สาระมากนะครับสำหรับการใช้งานคนทั่วไป แต่ว่าสำหรับนัก Overclock หรือว่าพวกคนทำสถิติโลกเนี่ยไอเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่าเขาเอาเวลาในการ Benchmark มาขิงกันได้นะครับ ว่าเสร็จในระยะเวลากี่วินาทีกี่นาทีนะครับ มาเริ่มกันที่หนึ่งเมกก่อนนะครับหนึ่งเมกอันนี้ Gen สิบเอ็ด ทำให้ที่ หกจุดสี่ห้าเก้า วินาที แล้วก็ในส่วนของ Gen สิบ ทำให้ที่ เจ็ดจุดหกเจ็ดหนึ่ง วินาทีนะครับ สามสิบสอง เมกนะครับ Gen สิบเอ็ด ทำให้ที่ ห้า นาที สามสิบสาม วิ แล้วก็ Gen สิบ ทำให้ที่ เจ็ด นาทีกับอีก แปด วินะครับ สาเหตุที่เห็นผลการทดสอบแตกต่างกันขนาดนี้ก็เพราะว่าไอตัว Super Pi ทั้งหลายเนี่ยมันเน้นประสิทธิภาพของ core เดี่ยวเป็นหลักทำให้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า core เดี่ยวของ Gen สิบเอ็ด เนี่ยมันแรงกว่ากันอยู่พอสมควร มาดู WinRAR กันบ้างนะครับ อันนี้คือโปรแกรม WinRAR ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี่แหละ โดยจะเป็นการทดสอบบีบอัดไฟล์แล้วก็แตกไฟล์นะครับ Multi Thread นะครับ Gen สิบเอ็ด สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเก้า และ Gen สิบ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลไบต์ต่อวินาที ส่วน Single Core Single Thread เนี่ย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเห็นว่างงอะสิ ครั้งนี้จะ Multi หรือจะ Single ไอ้ Gen สิบ มันก็แรงกว่านะครับ สาเหตุก็เพราะว่า Cache ครับ ไอ้ benchmark ของ WinRAR นี้มักจะใช้ Cache เป็นหลักนะครับ โดยที่ Gen สิบเอ็ด มันมี แอล สาม Cache รวมที่ สิบหก เมก แต่ว่า Gen สิบ มันมี ยี่สิบ เมกไงฮะ ตรงนี้แหละครับ พอคุณเอาไปบีบอัดไฟล์ไปแตกไฟล์ Gen สิบ มันเลยเร็วกว่า Gen สิบเอ็ด Encode Decode เอ็กซ์ สองหกห้า กันบ้างนะครับ อันนี้พวกคนที่ตัดต่อวิดีโออะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ใช้อันนี้โดยเฉพาะเลยเต็มๆนะครับ โดยเราใช้โปรแกรม HardwareBot เอ็กซ์ สองหกห้า Benchmark มีการทดสอบแบบ Full เอช ดี และ โฟร์ เค นะครับ Full เอช ดี หกสิบหกจุดหก เฟรม กับ หกสิบเก้าจุดแปด เฟรม นะครับ และ โฟร์ เค สิบหกจุดเก้า หรือว่าตีเป็น สิบเจ็ด ก็ได้นะครับ กับ สิบเจ็ดจุดแปด เกือบเกือบ สิบแปด นะครับ จะเห็นว่า Gen สิบ ที่มันมี core มากกว่าเนี่ยมันดีกว่าชัดเจน เพราะว่าตัว benchmark นี้สามารถ utilize หรือว่าสามารถดึง core และ thread มาใช้งานได้อย่างครบครันนั่นเอง การบริโภคพลังงานบ้างนะครับ อันนี้เราเสียบวัดจาก wall plug ก็คือจากปลั๊กบ้านเลย เพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นตัวเลขของทั้ง System นะครับ อันนี้ idle ก็คือช่วงที่ไม่มีโหลดอะไรทั้ง ซี พี ยู และการ์ดจอเนาะ System เราของ Gen สิบเอ็ด อยู่ที่ แปดสิบสี่ วัตต์นะครับ ส่วน Gen สิบ จะอยู่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบสาม วัตต์นะครับ และพอเรากด full load เฉพาะ ซี พี ยู นะครับ ด้วยการทำ stress test นะฮะ ในส่วนของ Gen สิบเอ็ด เนี่ย โดดไปที่ สามร้อย สามสิบ กว่าวัตต์นะครับ ในขณะที่ Gen สิบ ขึ้นไปแค่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์เอง งงสิฮะ Gen สิบ มี core มากกว่า กินไฟน้อยกว่าซะงั้นนะครับ ผมไม่ได้ใส่ตัวเลขผิดนะ ผมก็งงแบบเดียวกับที่คุณงงอยู่ตอนนี้แหละครับ สรุปกันเลยนะครับ Gen สิบ กับ Gen สิบเอ็ด ตัวไหนควรจะเป็นตัวท็อปนะครับ ผมมองว่า Gen สิบ ควรจะเป็นตัวท็อปมากกว่า Gen สิบเอ็ด ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า workload สมัยนี้ใครๆก็ใช้งานแบบ multi core multi thread กันอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ คะแนนออกมาส่วนใหญ่นะครับ Gen สิบ มันชนะ เพราะว่า workload ที่เรา test เนี่ย มันเป็น multi thread ทั้งนั้น ในขณะที่ workload เก่าๆ ที่มันเป็น single core single thread เนี่ย โอเค Gen สิบเอ็ด มันแรงจริงนะครับ ประสิทธิภาพต่อ core มันพุ่งกระโดดอย่างที่ Intel เคลมไว้ก็จริง แต่ในโลกความเป็นจริง คนสักกี่คนจะใช้ประสิทธิภาพในส่วนของ single core single thread ถูกไหม แต่ว่าอันนี้เป็น workload ในการทำงานเป็นหลักนะครับ การเล่นเกมบางเกมเนี่ย core และ thread มันอาจจะไม่ได้ดึงเอามาใช้หมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นไปได้ที่ Gen สิบเอ็ด จะเล่นเกมดีกว่า Gen สิบ แต่ถ้าคุณเป็นคนทำงานหลักๆ ตัดต่อวิดีโอทำโมเดลลิ่งหรือว่าทำอะไรก็ตามที่ คือสามารถดึง core และ thread มาใช้ได้เต็มที่เนี่ย ผมว่า Gen สิบ ยังเป็นทางเลือกที่ดีกว่าอยู่